ลืมกลืนกลืนกลืนยังกลืนยัง กลืน พ่อเก่งมากเลย กลืนได้ไหม ถ้าพ่อทำได้พ่อจะ ให้หมอเอาไอ้หมอเอาออกเอาหลอดออก นะพ่อนะ สำลักอ่ะ เอาน้ำเปล่าไหม น้ำเปล่าไหม กินน้ำเปล่าไหม น้ำเปล่าไหม อ่ะน้ำเปล่าน้ำเปล่าน้ำเปล่านะน้ำเปล่านะ น้ำเปล่า กลัวคอเป็นไง ดีขึ้นไหม ฮะ ฮะ น้ำเปล่าไหม น้ำเปล่าไหม เป็นไรอ่ะ น้ำเปล่าไหม น้ำเปล่าหรือนม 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 นม เอาพ่อเป็นไรเนี่ย พ่อเป็นไร ฮะ พ่อจ๋า เป็นไร พ่อจ๋าเป็นไร เป็นไร เป็นไรเปล่า เป็นไรเปล่า เป็นไร กินนมต่อไหม กินนมต่อไหม ก็ลืมตาพูดดิ ไหน นมไม่หยอดตาเลยกินนมก่อนค่อยหยอดนะ นะ นะ กินต่อป่ะ กินนมต่อป่ะ ยาย่ามานะ
เออ มันก็หิวข้าวเหรอ
ใช่
<laughs> พี่ไปขายของแป๊บนะ
จ้ะ <laughs> พ่อจ๋ากินนมต่อนะ ยาย่าเข้ามาแล้วยาย่ากับพี่หนุ่ย คืนคืนคืน คืน คืน คืนคืนยังเนี่ย คืนยังเนี่ย ไหนแขนอยู่ไหน แขนอยู่ไหน อืม อืมกินนมกินนมนะ อืม